ยำ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายครับผม คือฟ้าคือฝนครับ วันอาทิตย์มื้อนี้ วันพระครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
เออ
อืม
แนวเสียเข้าไปแทนที่สิอยู่ซื่อๆเจ็บเว้ย
ก็
ออกบ้านยามไหนบ่ เรื่องเธอสิบ่นอน อยู่ในใจบ่
ฮึบ
เออ
บ่มีแดดครับมื้อนี้ครับ
เจ็บ
เมฆกำลังมาครับ กำลังดำมาเลยพี่น้อง
แดดแต่ก็เอาจ้ะ
ครึ้มแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ก็ได้ เสาร์วันอาทิตย์ วันพระครับมื้อนี้ครับ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบครับ ก็เลย พา แม่บ้านไปเฮ็ดบุญกันครับมื้อนี้ ได้ไปได้โอกาส พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ ทุกการเดินทางครับผมวันนี้เราจะเดินทางไปไส ติดตามครับ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ใน อมตะอยู่ครับ อยู่ในนิคม เมื่อคืนนี่ก็ตกครับพี่น้อง ตกทั้งคืนเลยครับ สองมากกะ ครึ้มดีขนาด บรรยากาศดีครับ คือบ่เคยสมปรารถนา เอ็มจู บึม นี่ ครับ
เออเออเออ
เป็นไง <laughs> ลูกสาวเตะ ถนนก็โล่งดีครับ เป็นวันหยุด วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์จิตแจ่มใส พรุ่งนี้ก็วันจันทร์โอ้ยไม่ค่อยสบายใจครับพี่น้องครับเฮ็ดงานอีกแล้ว <laughs> บ่ค่อยอยากคักปานใดครับแนวว่า ออกกะมาวันเสาร์ นอนเบิดมื้อบ่เฮ็ดหยังวันอาทิตย์มากะ คราวเดียวมันก็ค่ำแล้วครับ มันเฮ็ดหยังมันก็บ่ได้ มัน เป็นรูปธรรมปานใด บ่คือเข้ากะเช้าเด้ครับ เข้ากะเช้าวันเสาร์ยังพอได้หยุด มีเวลาสองมื้อ วันอาทิตย์ติล่ะ มาก็ต้องนอนเฮ็ดหยังก็บ่ได้นอนอย่างเดียว มีแต่อยากหลับ โอ้บักพร้าวนี่คมก็หลายขนาดครับ <laughs> สะอ่อนเด้ มันเต็มต้นอยู่นะอุ้ย ต้นน้อยๆนั่นก็ ดกขนาดครับพูดนะ ต้นส่ำนี้ตะกี้อยู่บ้านครับ บ่สูงปานใด ว่าแต่ว่าขึ้นไปก็สูงเด้อเด้อ ปีนนะ <laughs> อยากอยากกินเนาะอยากกินน้ำมะพร้าว ปีนขึ้นไปเอาแล้ว ไม่ ไม่ไม่สาวสุกออกมันก็บ่ลงเนาะปีนเอาแล้ว แล้วหลังมาบัดนี้ บ่กล้าปีนกลับมันสูงแรงย้านขึ้นไปน่ะเมื่อย <laughs> เมื่อยกลางกก หาไม้อันหาอันอันตะขอเดี๋ยวเอาเกี่ยว เอาเคี้ยวเกี่ยวเข้าแล้ว มัดใส่ไม้สาวเกาะเอา ต้องหาไม้สาวต้องหาต้นต้นบ่ต้องสูงปานใดไม้สาวถึง ถึงสิได้กิน ต้นใดสูงน่ะก็ แล้วล่ะเจ็บปวดล่ะ โอ้โทษขอโทษครับ ลมดัน อิ่ม วันนี้เราจะไปเติมน้ำมันอยู่เนาะ ไปกินข้าวร้านกันได้
ร้านใดอีก จักร้านใด
เอากระด้านตำบักหุ่งตำดันไก่เด้
เออเออเออ นี่แหละอืม ร้านไก่หมุนน่ะบ่
แม่น
อืม
ต้องผ่านอยู่แล้ว กินข้าวก่อนไปเติมน้ำมันกัน จวด ไปปล่อยปลาเฮา วันนี้สิพาแม่บ้านไปปล่อยปลาครับวันพระ ทำบุญนะฮะ ถนนก็โล่งๆครับพี่น้องโล่งดีขนาดครับ ผู้ทางขับเลยครับตอนนี้ก็ได้ ถนนมันโล่ง ลัดมาเส้นนี้โล่งดีครับ เข้าไปข้างในโอ้ย มันหลุมหลายครับ รถก็หลาย มีโอกาสอยากเมื่อถ่ายคลิปอยู่ครับอยู่บ้านครับช่วงนี้ เขากำลังใหญ่เนาะ ถ่ายน้ำไห้น้ำหน้าครับเขากำลังใหญ่เลยพี่น้องโอ้เขากำลังตั้งต้นนะครับ น้ำกำลังหลายฝนตกช่วงนี้ คนคนไปหาใส่เบ็ดปลาและเบ็ดกบแล้ว พาทางไหนเนาะ ใจไปหาได้กินบ่ แถวนี้เนี่ย ผู้ใดมันน่ะบ่ยากบ่ได้กินนะ หมู่อยู่โรงงาน พากันไปใส่อั่นไปไล่ไปใส่หม้องไปใส่อั่น <laughs> ไปใส่เบ็ด แต่ว่ามัน มันเป็นนั่นคือจั่ง เป็นนาอยู่เป็นไร่นาครับพี่น้อง แต่มันนั่นมันมีปลาโอ้ปลาข่อมีตัวใหญ่ พากันได้สุดผู้ละ สี่ห้าโล ไปสู่ทิศอะ เอาเต็นท์ไปเอาเต็นท์เอาพวกแคมปิ้งไป ไปกินข้าวปลา เรียบร้อย <laughs> เป็นเอี้ยแล้วครับ กินเอี้ย
ฮะ
ตะกี้น้องเนยหอยน้องเนยนั่นลูกจันโบ กินจนแบบ หมู่ลูกลูกคนอื่นนั่น
เรากินแล้วดิ
เขาให้ เขาตีกินข้าวเนาะลูกเพิ่นน่ะตีเศร้ากินน่ะ
เนี่ย
น้องเนยกินจนเอี้ยออกเนาะ
มักกินแสดงว่าแม่มันมักกินได้นะแม่นบ่
ไม่
ตอนท้อง
เจ เจมัดนั่น
ดูทางกิน อีจุนคือกัน
จนว่าจันโบเงินลูกเจ้าแล้ววะ ลูกเพื่อนเขาตีกินข้าวลูกตัวเองตีเศร้ากินน่ะเห็นว่าแห้งย่องแห้งกินน่ะ <laughs> กินจนเอี้ยเอาจากปากเนาะเอี้ยเอี้ยเอาเนาะเต็มปากเนาะเอี้ยเอาซื่อเนาะยำต่ออีกโอ้ย <laughs> กักจังบักสัง สุดยอดดีพี่น้อง ใหญ่เป็นสาวแล้ว
มันเป็นสาวแล้วบัดนี้
โอ้ยเป็นสาวแล้ว
มันยิ่งกิน
เออ มามาฮอดหม้องนี้ วิววิวมันงามดีแหละต้นต้นนี้ ก็ต้นหยังต้นปาล์มบ่นี่ต้นหยังบุ สวยดีอ่ะเขาจัด เขาเจ้าจัดสวยดี เนี่ยมันครึมๆพร้อมมันว่าได้บรรยากาศได้เลยต้นดอกดาวเรือง
เด้งดึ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 ง
ดึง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 ตัวโลก ยี่ขอบ่ลูก
เอ๊ะอิ่มแล้ว
อีหลายอิ่มแล้วติดอกว่าอีพ่อว่าสิพากินนั่น ตำบักถั่วตัวตำบักถั่วไก่ย่าง อยากบ่ลูก ส่งสัญญาณหน่อยเร็ว
มาเชียงลูกเช้าเลยจ้ะ
แม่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 
มาเชียงลูกเช้าเร็วๆ
เป็นบรรยากาศในนิคมครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะไปไสมานี่ ก็ติดตามกันต่อไปครับ จึบจึบจึบอุ้ย ท่านเอ้าบ่ท่านวะ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ผู้ใดที่เบิ่งแล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแล้วร่ำรวยถูกให้ด้วยเบอร์ครับ ผู้ใดที่กำลังสิเข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามก็ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ ให้ถือคือกันครับ บ่ถือบนถือล่างก็ถือจักสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผู้เว้านี่ก็บ่ถือดอกครับ ถือที่กิน อย่างเดียวเลยถือกินอย่างเดียวเลย สู้บ่ถอยครับลงทุนมาหลายแล้ว <laughs> ซื้อคู่งวดเอาต้องมีสักมือเนาะพี่น้องเนาะ ต้องมีสักวันเป็นของเราครับผมเอ้ย บรรยากาศก็ดีครับวันนี้บรรยากาศดี ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อย่าเพิ่งตกเด้อเนี่ยให้ปล่อยปลาซะก่อนครับ ให้เฮ็ดบุญซะก่อน เอาครับมาคลิปนี้กับภาพพี่น้องก็เบิ่งบรรยากาศในนิคม การเดินทาง เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า สิพาไปไสครับ ติดตามกันต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ